สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ทุกท่านวันนี้เราจะมาเปิดไพ่ทำนายดวงชะตาคำทำนายตรงนี้เป็นคำทำนายเฉพาะช่วงครึ่งเดือนหลังในเดือนธันวานี้เท่านั้น เรามารับดูรับฟังกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสื่อเรื่องราวต่างๆผ่านไพ่มาบอกอะไรกับชาวราศีสิงห์กันบ้าง เรามาเริ่มกันที่แง่มุมของทรัพย์สินเงินทองกันก่อน ในระยะนี้เนาะเจ้าชะตาก็อาจจะมีปัญหามีความขัดสนมีเรื่องที่ค่อนข้างกดดันนะที่จะต้องแก้ไขปัญหาหรือหาทางออก ในแง่มุมของทรัพย์สินเงินทองในระยะนี้ ใครที่เป็นลูกหนี้นะก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของการจะถูกตามถูกไถ่ถาม ใครที่เป็นเจ้าหนี้ก็อาจจะมีโอกาสนะในเรื่องของการที่เจ้าชะตาอาจจะถูกโกงถูกบิด เป็นหน้าไพ่ที่สื่อไปถึง ปัญหาความยุ่งยากหรือมีเรื่องกดดันนะมีสภาวะที่เกิดขึ้นจาก การที่เราตัดสินใจผิดพลาดก่อนหน้านี้ เป็นไพ่ที่เตือนให้พวกเราเนี่ยบริหารจัดการทรัพย์สินเงินทองให้ดีในระยะนี้เพราะว่าการเงินการทองเนี่ยมันจะเก็บไม่ค่อยอยู่มันจะเหมือนกับเข้าซ้ายออกขวาเข้าขวาออกซ้ายอยู่อย่างนั้น การที่เราจะบริหารจัดการค่าใช้จ่ายการที่เรามีความมัธยัสถ์อดออมจะช่วยได้ดีที่สุดในระยะนี้ ในแง่มุมของบ้านช่องที่อยู่อาศัยทรัพย์สินต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นยวดยานพาหนะหรือ การเช่าการซื้อการขายในระยะนี้เจ้าชะตาก็จะมีแนวโน้มในเรื่องของความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นอาจจะเป็นการซื้อการขายก็จะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นอาจจะขัดแย้งกับผู้ซื้อผู้ขายหรือในหน้าต่างๆใครที่เช่าอยู่ก็อาจจะมีปัญหากับเจ้าของบ้านเจ้าของห้อง มีปัญหากับธุรการมีปัญหากับรปภ.เป็นหน้าไพ่อีกใบหนึ่งเนาะที่บ่งบอกไปลักษณะของความขัดแย้งนะการแย่งชิง การถูกเบียดเบียน การถูกผู้อื่นนะนินทาว่าร้ายหรือทำให้เราเสื่อมเสีย ให้ระมัดระวังข้าวของสูญหายของมีค่า ถูกลักถูกขโมย การเจรจาต่างๆให้ระวังการถูกเบียดเบียน ในแง่มุมของการงานนะการค้าการขายการลงทุนต่างๆในระยะนี้ถือว่าเจ้าชะตาโดดเด่นนะจะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะจะมี ในเรื่องของบริวารเข้ามาเกื้อหนุนนะทำสิ่งต่างๆก็จะมีแนวโน้มที่ดีนะไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยการเจรจาการใช้ไว้วางบุคคลอื่นก็มีแต่บริวารที่ดีนะที่เราสามารถพึ่งพาอาศัยเขาได้ แล้วก็ยังจะรวมไปถึงกัลยาณมิตรเพื่อนฝูงต่างๆก็มีโอกาสที่เขาจะผลักดันเราชักนำเราหรือนำเสนอชี้ช่องทางดีๆให้ได้ในระยะนี้ เจ้าชะตาจึงโดดเด่นในแง่มุมที่อาจจะมีโอกาสประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้เรื่องราวดีๆข่าวดีๆใครที่ทำนะในเรื่องของการค้าการขายการลงทุนต่างๆก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะที่เจ้าชะตาเนี่ยจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ในระยะนี้ โดยเฉพาะใครที่ทำที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจใหญ่ๆหรือสินทรัพย์ใหญ่ๆนะจะมีโอกาสประสบความสำเร็จแบบสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นพวกแนวพวกอสังหาบ้านที่ดิน ยวดยานพาหนะต่างๆก็ถือว่าโดดเด่นนะที่เจ้าชะตาจะซื้อมาขายไปซื้อง่ายขายคล่องเป็นอย่างดีในระยะนี้ ส่วนใครที่ทำธุรกิจประเภทอื่นก็ถือว่าดีเช่นกันแต่ก็ยังเป็นรองคนที่เขาเหมือนกับว่ามีเงินเย็นหรือสามารถที่จะลงทุนก้อนใหญ่ได้นะจะโดดเด่นกว่า แต่ก่อนอื่นเลยนะก่อนที่เราจะไปรับฟังอาจารย์สรุปคำทำนายให้อาจารย์จะขอแทรกสักนิดนึงในเรื่องของกองบุญ ก็ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรนะทุกคนทุกท่านนะที่มีกำลังทรัพย์หรือผู้ที่มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา มาร่วมบุญร่วมกันสร้างนะเป็นมหาบุญมหากุศลร่วมกันที่จะมาบูรณะวัดร้าง วัดนี้เป็นวัดที่กรมศิลป์เนี่ยเข้ามาตรวจสอบแล้วนะก็มีอายุการก่อสร้างเนี่ย 300-400 ปีปัจจุบันนี้ก็มีการปล่อยปละ ละเลยนะอย่างยาวนานมากๆจึงมีสภาพที่ ทรุดโทรม ชิ้นส่วนสำคัญนะที่เป็นองค์พระหรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสถานที่แห่งนี้ก็จมลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาหลายชิ้นนะก็ได้มีการเก็บกู้ขึ้นมาดังรูปที่อาจารย์ได้ลงไว้ให้ตั้งแต่ต้นคลิป ปัจจุบันนี้นะอาจารย์ก็รวบรวมกำลังทรัพย์นะ จากการบอกบุญกัลยาณมิตรนะร่วมกับทางพระ ทางหลวงพี่ต่างๆ ก็ได้มีการบูรณะซ่อมแซมกันอย่างต่อเนื่อง ก็ถือว่ามีความคืบหน้ากันพอสมควร แต่เนื่องด้วยปัจจุบันนี้นะการที่จะทำให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเนี่ยก็ยังต้องใช้กำลังทรัพย์ที่มากมายพอสมควรนะก็ขอฝากกันแล้วกันนะกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านที่พอที่จะ ร่วมด้วยช่วยกันได้นะจะได้เป็นมหาบุญมหากุศลติดตัวเราไป ส่วนท่านใดนะที่สนใจจะตรวจดวงชะตากับอาจารย์เป็นการส่วนตัวเป็นการเทียบเคียงตำราโหราศาสตร์นะ ไม่ว่าจะเป็นตำราลัคนาพระรามเดินดงเลข7หลักเข้าฐานกราฟชีวิตเราก็มีการถามตอบผ่านไพ่ศักดิ์สิทธิ์จิตสัมผัสเฉพาะด้าน ซึ่งการตรวจดวงชะตาเป็นการส่วนตัวเนี่ยก็จะค่อนข้างแตกต่างมากๆนะกับการที่เรามาฟังลัคนาหรือราศีที่หน้าช่องของอาจารย์ เพราะเป็นดวงชะตาที่เจาะลึกนะเฉพาะรายบุคคลดวงหนึ่งดวงเดียวเลยไม่ได้ปะปนกับดวงผู้อื่นผู้ใด จะมีการเทียบเคียงแล้วก็มีความแม่นยำที่สูงกว่า เหมาะสำหรับการวางแผนอนาคตหรือการตัดสินใจสิ่งต่างๆ แต่ส่วนตัวของอาจารย์เองนะก็จะมีข้อเสียอยู่นิดนึงนะเพราะว่าอาจารย์เป็นคนที่สื่อดวงชะตาแล้วทำนายตรงๆอาจารย์จะไม่ใช่สายฮิวใจใครถ้าใครที่ต้องการจะฟังคำทำนายแล้วต้องการเฉพาะด้านดีหรือความสบายใจเพียงด้านเดียว อาจารย์ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ได้นะก็ขอเกริ่นบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าอาจารย์ พยายามจะเน้นย้ำได้เลยกับทุกๆคนเลยนะว่าอาจารย์ไม่ใช่สายฮิวใจ ก็ขอฝากทุกเราทุกคนไว้ด้วยนะจะได้เข้าใจจริตของอาจารย์ โอเคนะสิ่งที่อาจารย์เกริ่นก็จะประมาณนี้ก็มารับฟังดวงชะตากันต่อเลย ต่อมานะก็จะเป็นแง่มุมของปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้ที่พวกเราจะต้องระมัดระวังนะก็จะมีปัญหายากๆเกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยการเจรจาการต่อรองหรือการทำสัญญาต่างๆจะมีความขัดแย้งจะมีเรื่องราวที่ไม่ลงตัวกัน เป็นช่วงระยะเวลาที่เจ้าชะตานะจะต้องใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองอย่างมากมาย เป็นหน้าไพ่ที่เตือนนะในแง่มุมที่ มีความยากที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้แต่ก็เป็นหน้าไพ่ใบเดียวกันนะที่มีความหมายว่าเจ้าชะตาจะสามารถผ่านไปได้นะจะสามารถตกลงกันได้เจรจากันได้นะจะมีโอกาสที่จะได้ข้อยุตินะจะมีตรงกลางเกิดขึ้นแต่ก็อย่างที่อาจารย์บอกไปว่ามีความยากนั่นก็หมายความว่าอาจจะไม่ได้ง่ายไม่ได้ผ่านไปได้ทุกคนนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็ต้องขึ้นอยู่กับบุญกุศลหรือพลังงานของตนเองเป็นหลักนะว่าเราเนี่ยมีบุญกุศลมากแค่ไหนมีพลังงานที่จะฟันฝ่าอุปสรรคมากแค่ไหนเพราะว่าเป็นลักษณะของการที่ว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่สมควรเลยนะเป็นปัญหาที่สมน้ำสมเนื้อมาก เป็นปัญหาที่เราอาจจะหาข้อได้เปรียบค่อนข้างยาก จึงเป็นลักษณะที่ไพ่ขึ้นมาเตือนให้เราเนี่ยพยายามอย่างสุดความสามารถนะถึงจะมีโอกาสผ่านไปได้ ในแง่มุมของโชคลาภต่างๆในระยะนี้เจ้าชะตาเนี่ยจะมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือมีการบุกเบิกทำอะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นการค้าการขายการลงทุนนะทำอะไรใหม่ๆในระยะนี้จะส่งผลดีหรือไม่ได้ทำอะไรใหม่ๆก็อาจจะเป็นลักษณะของการพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ให้เราเนี่ยได้ใช้ความรู้ความสามารถนะให้เราได้มีโอกาสได้คิดได้ทำอะไรที่มันสร้างสรรค์ได้ใช้จินตนาการนะจะเป็นตัวที่ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีจุดเปลี่ยนมีโชคมีลาภเกิดขึ้น หน้าไพ่ลักษณะนี้นะก็จะมีความหมายหลักๆเลยก็คือจะมีโอกาสได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือมีโอกาสได้พลิกแพลงแต่ก็จะนำพาให้เจ้าชะตาเนี่ยนะมีจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยประสบความสำเร็จได้ในอนาคต ส่วนในแง่มุมของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆในระยะนี้เจ้าชะตาก็อาจจะ เป็นแง่มุมที่มีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้อะไรลักษณะเหล่านี้นะเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆแต่อาจจะเป็นบ่อย หรืออาจจะในบางคนบางท่านในระยะนี้อาจจะทำงานอะไรที่มันหนักๆทำงานผาดโผนทำอะไรที่มันต้องลุยๆเนี่ยจะไม่ค่อยได้นะมักจะมีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวอยู่บ่อยๆ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการยกของหนักหยิบจับของหนักๆก็ให้ระวังนะการเคล็ดการยอกนะ หรือมีโอกาสที่จะมีอาการเจ็บปวดปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวตามหลัง ถ้าเป็นระบบภายในเนาะก็จะต้องดูแลนิดนึงอย่างคุณผู้หญิงก็ในเรื่องของช่องท้องมดลูก หรือที่มันเกี่ยวข้องกับระบบอวัยวะสืบพันธุ์ต่างๆนะก็มีโอกาสที่จะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยณตรงนั้นได้ ส่วนในแง่มุมของคนรักคู่ครอง ในระยะนี้ถือว่าเป็นหน้าไพ่ที่ดีมากๆนะที่เจ้าชะตาเนี่ย อาจจะดวงไม่ค่อยจะ โดดเด่นเท่าไหร่แต่ก็จะมีแง่มุมของคนรักคู่ครองเนี่ยเข้ามาเกื้อหนุนเกื้อกูลนะจะมีโอกาสได้โชคได้ลาภบางคนนี่อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการถูกหวยรวยโพยด้วยซ้ำ เพราะว่าคนรักคู่ครองของเรานะเขามีดวงที่จะนำพาโชคลาภ หรือมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินเงินทองมาโดยง่ายจากทางใดทางหนึ่งในระยะนี้ จึงเป็นหน้าไพ่อีกใบหนึ่งนะที่เกื้อกูลสิ่งต่างๆให้กับชาวราศีสิงห์ ไพ่ใบนี้ที่อาจารย์พูดถึงที่เป็นไพ่ที่ดีก็คือเป็นไพ่พระพิฆเนศนะที่เป็นปางประทานโชค จึงเหมาะมากๆนะในระยะนี้ที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่อาจจะ ใช้ไหว้วานหรือขอความช่วยเหลือจากคนรักคู่ครองนะด้วยจะเป็นการดีที่สุดหรือทำอะไรร่วมกันหรือถ้าจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้เขานะเป็นคนที่เลือกเป็นตัวเลือกนะก็จะดีที่สุด สุดท้ายนี้อาจารย์ก็จะมาสรุปคำทำนายโดยย่อนะแต่อาจารย์ก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่าอาจารย์เป็นคนตรงๆคำทำนายตรงนี้นะก็อาจจะมีทั้งด้านที่ดีแล้วก็เรื่องที่ต้องพึงระวัง อาจารย์ก็จะขอพูดถึงแง่มุมที่จะต้องระมัดระวังกันก่อนในระยะนี้เนาะเจ้าชะตาก็จะมีเรื่องที่ค่อนข้างกดดันนะมีสภาวะที่ค่อนข้างเครียดมีแง่มุมของวิบากกรรมเนี่ยเข้ามา ทำให้ในระยะนี้อาจจะรู้สึกได้เลยนะว่ามีปัญหามีอุปสรรคเยอะแยะมากมายนะทั้งปัญหาเก่าก็ยังไม่ได้แก้ปัญหาใหม่ก็เหมือนกำลังจะเกิดขึ้น ในระยะนี้นะเจ้าชะตาถ้ามีโอกาสได้เดินทางได้ทำอะไรที่ เปลี่ยนแปลงนะจะส่งผลดีกับดวงชะตาก็คือพยายามอย่าอยู่ในรูปแบบเดิมๆหรือการที่เราทำอะไร ในรูปแบบเดิมๆไม่เปลี่ยนแปลงไม่ไปไหนเลยนะอันเนี้ยก็จะทำให้ดวงเนี่ยมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่ทันทีนะที่เรารู้จักพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงหรือมีการเดินทางดวงชะตาก็จะสามารถปรับเปลี่ยนได้ในระยะนี้เช่นกัน รวมไปถึงเจ้าชะตานะจะต้องระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาการเซ็นการต่อรองการรับปากใดๆไว้ก็แล้วแต่นะมีโอกาสที่จะมีปัญหาการมีความขัดแย้งอาจจะรวมไปถึงในเรื่องของคดีความต่างๆก็สามารถเกิดขึ้นได้ แล้วก็สิ่งที่เราเนี่ยจะต้องระมัดระวังเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของ ปัญหาความขัดแย้งหรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของ ปัญหาชู้สาวปัญหาที่ผิดในเรื่องของศีลธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีหรือข้อกฎหมายต่างๆก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยในระยะนี้ เพราะเป็นหน้าไพ่ส่วนใหญ่ที่ขึ้นมาในเรื่องของความขัดแย้งในเรื่องของการถูกตัดสินในเรื่องของวิบากกรรม ที่มาจากกรรมเก่าหรือการกระทำเก่าๆก่อให้เกิดผล ส่วนในด้านที่ดีในระยะนี้ เจ้าชะตาเนี่ยจะมีดวงของบริวารเข้ามาหนุนนำนั่นก็แปลว่า บุตรหลานบริวารลูกน้องลูกจ้างจะนำพามาในเรื่องของความพึงพอใจมาให้ หรือการใช้ไว้วานก่อการขอความช่วยเหลือจากบุตรหลานบริวารลูกน้องลูกจ้างจะส่งผลดี เจ้าชะตายังโดดเด่นในเรื่องของการงานการค้าการขายธุรกิจต่างๆก็แปลว่าอาจจะมีกัลยาณมิตรเพื่อนฝูงหรือบริวารต่างๆหนุนนำชักนำหรือเอาโอกาสดีๆมาบอกมาเล่ามากล่าวได้ในระยะนี้ ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยจะมีความสำเร็จมีความมั่นคงหรือมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะรวมไปถึงโชคลาภต่างๆเจ้าชะตาก็ยังโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นโชคลาภที่มาจากคนรักคู่ครองการทำอะไรร่วมกันหรือการที่ได้รับการเกื้อหนุนจากคนรักคู่ครองนะหรือจะเป็นโชคลาภที่มาจากการแก้ไขสถานการณ์การพลิกแพลงการดัดแปลงสิ่งต่างๆก็จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยสามารถผ่านวิกฤตหรือมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นได้เช่นกันในระยะนี้ สุดท้ายนี้นะอาจารย์ก็ขอจบคำทำนายย่อๆไว้ประมาณนี้ก่อนนะอาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านที่ได้มีโอกาสร่วมบุญร่วมกันสร้างร่วมกันบูรณะวัดร้างในช่วงปีใหม่นี้ก็ขอให้เป็นอานิสงส์ผลบุญกับพวกเราทุกคนทุกท่านให้มีแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญมีโชคมีลาภสมดังความมุ่งมั่นปรารถนากันทุกคนทุกท่านขออนุโมทนาบุญด้วยขอบคุณทุกคนมากนะครับสาธุสวัสดีครับ